พาคุณผู้ชมไปดูงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบสี่ นะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนา วันนี้จัดขึ้นเป็นวันที่ สอง แล้ว มีค่ายรถยนต์จากค่ายของทางฝั่งยุโรปมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย ไปติดตามพร้อมกันนะครับกับคุณวุฒินันท์ นาฮิมครับ
คุณผู้ชมครับ คราวนี้พามาดูอีกหนึ่งยนตรกรรมสำหรับรถค่ายยุโรปกันบ้างนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแบรนด์นี้มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว นั่นคือสโกด้าคุ้นหูกันบ้างไหมครับ ถ้าใครที่เคยไปที่สาธารณรัฐเช็กเนี่ยแม้กระทั่งแท็กซี่เขาก็ยังเอารถยี่ห้อนี้มาทำซึ่งถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของประเทศเขาเลย แต่ถามว่าทำไมสโกด้าถึงมาเกิดในประเทศไทย แล้วมีคนไทยเริ่มหันไปสนใจรถยุโรปมากขึ้นด้วยนะครับ อยู่กับผู้จัดการทั่วไปของบริษัทสโกด้านะครับซึ่งว่าเป็นผู้ที่นำเข้าตัวรถค่ายนี้มาในประเทศไทยด้วยนะครับ กับคุณตี้กิตติภัฏ เฉลยทรัพย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต๊อบสวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงฮะ
ครับ
พูดถูกไหมครับสโกด้านี่รถยุโรปนะฮะ
ใช่ครับเป็นรถยุโรปนำเข้าจากสาธารณรัฐเช็กเลยครับครับ
แต่ละตัวมีแคมเปญมีโปรโมชั่นอะไรแบบไหนเพื่อมาให้แฟนๆสโกด้าที่รอคอยกันมานานซึ่งมาอยู่ในงานนี้ด้วยครับ
ครับก็จะมีเอ่อเป็นผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมีเอ่อทั้งมีฟิล์มหรือประกันชั้นหนึ่งให้ก็แล้วก็ราคาเนี่ยก็คือสามารถคุยกันได้
ครับ อืมราคาคุยได้ด้วย
ครับ
แสดงว่าถ้าอยู่ข้างนอกไปที่อื่นนี้อาจจะไม่รู้นะ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในงานนี้คุยได้แน่นอนนะครับ
อ่าคุยกันได้ครับใช่
อ๋ออ่ะแล้วคราวนี้มาดูสมรรถนะของแต่ละรุ่นกันหน่อย
ครับ
ผมเห็นตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์
ครับ
ภายในมีเทคโนโลยีอะไรตอบโจทย์ให้คนกลุ่มไหนบ้างที่เป็นตัวเด่นที่สุดเลย
ครับตัวเนี้ยนะครับจริงๆแล้วเรื่องเด่นที่สุดเลยเนี่ยคงเป็นเรื่องเครื่องยนต์ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบดีเซล
ครับ
ที่มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแล้วก็จะสามารถมีเกียร์เป็น
อ๋อ
Dual Clutch ซึ่งเป็นเกียร์ที่ใส่อยู่ในรถสปอร์ตของรถอย่างเช่น
ครับ
แบรนด์อย่างเช่น Audi หรือว่าอย่างเช่น Porsche อย่างเงี้ยนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนอุปกรณ์ข้างในเนี่ยก็คือเรียกว่าครบครันครับก็สามารถ
โอ้โฮ อือฮึ
สามารถต่อเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กถึง แปด จุดด้วยกัน
แปดจุดเลยนะครับเอ๊ะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นผมเปิดประตูมานี่ผมนึกว่ามันฝืดหรือเปล่าน้ำมันไม่ได้หยอด จริงๆไม่ใช่นะประตูหนักมาก
อ๋อไม่ครับประตูหนักมากใช่ครับ
โอ้โห นี่ถึงความแข็งแกร่งของรถเนี่ยผมเปิดดูผมถึงกับผงะไปเลยนะฮะเมื่อกี้
ใช่ครับ <laughs>
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็ถือว่าเป็นรถยนต์พรีเมียมที่ถือว่านำเข้ามาอยู่ในประเทศไทยให้คนที่ชอบ โอ้โห ปิดยังนิ่มเลยนะ คนที่ชอบรถประเภทนี้ได้มาลองทดสอบกันดูนะครับอ่าคราวนี้ไปดูอีกหนึ่งรุ่นกันหน่อย
อ่าครับ ครับ ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือตัว Fabia อาร์ เอส นะครับ
นี่นะครับ Fabia อาร์
ซึ่งจะ เป็นเรียกว่าเป็นรถ
เอสอ่า
ตัวสปอร์ตตัวจี๊ดของสโกด้าเลยครับ
ครับ เอ๊ะ ล้อนี่ ล้อกระทะนี่มาจากเขาเลยป่ะครับเนี่ย
อ่าใช่ครับเป็นขนาดสิบเจ็ด
เป็นเป็นแม็กซ์เลยไหม
นิ้วครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็คือ Fabia อาร์ เอส เนี่ยจะแตกต่างกับ Fabia ธรรมดาตรงที่ว่ามันจะเป็นตัวท็อปและเป็นตัวสปอร์ต
ครับ
นะครับตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือมีใช้เครื่องยนต์ พันสี่ร้อย Twin Charge
อืม
Twin Charge เนี่ยหมายถึงว่ามีทั้ง
ทวิ คู่ ๆ อะไรไหม?
เทอร์โบและ supercharge
อยู่ในเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
อยู่ในเครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับ
อ๋อ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยเทอร์โบเนี่ยจะมาในรอบที่สูงหน่อย
ครับ
ก็คือจะทำให้รถแรงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยจะมีการแก้ปัญหาโดยที่ในรอบต่ำ supercharge จะทำงาน
อ๋อ
แล้วก็พอรอบสูงก็คือจะเป็นเทอร์โบทำงาน
อ๋อ
คนที่สนใจรถยนต์สโกด้านะครับจะเป็นคนที่สนใจพวกเรื่องรถยนต์แรง
ครับ
รถยนต์ของเครือ Volkswagen Group นะครับ ซึ่งสโกด้าเนี่ยเป็นรถที่ราคาย่อมเยาที่สุดในรถของเครือ
อืม
Volkswagen Group
ครับ
แต่ได้เทคโนโลยีของ Volkswagen เลย
อ๋อ
ซึ่งถ้าพูดถึงในเครือ Volkswagen ก็ทุกท่านก็จะรู้จัก Audi ดี
อือฮึ
นะครับ รู้จัก Lamborghini หรือ Porsche
โอ้โฮ
ก็คือจะเป็นรถเครือญาติเดียวกัน
อืม
ครับผม
ก่อนอื่นถ้าจะไปศึกษาอย่างอื่นให้ผมลองเนี่ย ผมขอสัมผัสก่อนดีกว่า ลองนั่งดูสักหน่อยดีกว่านะครับนะฮะ
ได้ครับได้
ก็ คงจะดีกว่านี้ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ คุณตี้นะครับ
ครับ
กิตติภัฏ
ครับ
เฉลยทรัพย์นะครับผู้จัดการทั่วไปของบริษัทสโกด้ายนตรกรรมยานยนต์
ขอบคุณครับคุณต๊อบ
ที่เป็นอีกหนึ่งค่ายที่น่าจับตาเป็นพิเศษสำหรับคนที่ชอบนะฮะ สามารถมาเจอกันได้ในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบสี่ ที่ไบเทคบางนา ถึงวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ รีบมากันเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ